ประวัติคติธรรมและปฏิปทา ของพระครูสุทธิธรรมรังสีหลวงปู่เจี๊ยะจุนโด พระผู้เป็นดังผ้าขี้ริ้วห่อทอง เสนอ ตอนที่ 16 พรรษาที่ 13 พุทธศักราช 2492 จำพรรษาที่ วัดถ้ำขวัญเมือง ตำบลนาโพ อำเภอสวี จังหวัดชุมพร เรื่อง ธุดงค์ทางภาคใต้ และ ท่านพระอาจารย์มั่นนิพพาน หลวงปู่เจี๊ยะจุนโดได้เล่าชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่า หลังจากที่เราเป็นสมภารเฝ้าวัดไทรงาม ตามคำขอร้อง ของพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโต และพระอาจารย์จันทร์เขมปโตแล้ว เราอยู่ที่นั่นเป็นเวลา2 ปี ก็ไม่มีวี่แววว่า ท่านพระอาจารย์ทั้งสองนั้นจะกลับมาอีก เมื่อเป็นเช่นนั้น จึงมาใคร่ครวญ พินิจพิจารณาว่า อันการที่เราเดินทางกลับมาบ้านเกิดนี้ ไม่ได้หวังมาเกี่ยวเกาะกับตระกูลญาติพี่น้องให้ยุ่งไป มาก็มาเพื่อโปรดบิดามารดา เพื่อทดแทนพระคุณของท่าน เพราะพระคุณของบิดามารดายิ่งใหญ่นัก เมื่อเทียบเปรียบคุณของท่านแล้วแผ่นดินเท่ากับใบไม้ไผ่ ทะเลก็เท่ากับถาด ภูเขาลูกโตๆก็เท่ากับจอมปลวกเท่านั้น คือนำมาเทียบกับคุณของท่านไม่ได้ จึงพิจารณาว่า เราไม่ได้มาเฝ้าวัด หรือต้องการเป็นสมภาร การที่เรามาอยู่ที่นี่ก็นานพอสมควรแก่ธรรมแล้ว ด้วยอุปนิสัยที่ชอบท้องถ้ำ ชอบป่าเขาที่สงบสงัด จึงปรารภกับตนเองว่า ภาคใต้ เป็นภาคที่เรายังไม่เคยไปมาก่อน ท่านพ่อลี ท่านไปประกาศศาสนธรรมอยู่ทางภาคใต้ การที่เราลงทางภาคใต้ ก็เป็นการเดินตามรอยเก่าของครูบาอาจารย์ ไปแสวงหาถ้ำเป็นที่สงบสงัดไร้ผู้คนที่รู้จัก ประกอบกับจิตเวลานั้นเป็นอิสระเต็มที่แล้ว การอยู่การไป ที่ใดจึงไม่เป็นปัญหาแต่ประการใดเพราะไม่มีอะไรเป็นเครื่องฉุดลากให้เนิ่นช้าได้อีก ถึงความอิ่มพอสมบูรณ์โดยประการทั้งปวงแล้ว พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก สมัยพุทธกาลท่านก็มีปกติหลีกเร้นอยู่สบาย ในถ้ำเงื้อมผา เป็นวิหารธรรมอยู่เสมอ ยิ่งท่านพระอาจารย์มั่น ผู้เป็นอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้แก่เรา ท่านดำเนินเป็นแบบอย่างโดยสมบูรณ์ ปรารภความมักน้อยสันโดษ ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ ปรารถนาวิเวกเสมอเสมอ แม้ในวัยชรา ท่านไม่ได้ปฏิบัติเพื่อฆ่ากิเลสตัวใดแล้ว แต่ท่านปฏิบัติเพื่อเป็นธรรมเครื่องอยู่สบายสบายของพระอริยเจ้าเสมอเสมอ ไม่มีย่อหย่อนท้อถอย แสดงวิสัยแห่งปฏิปทาของนักปราชญ์ เมื่อดำริอย่างนั้นแล้ว จึงออกเดินทางจากจันทบุรีมาพักที่วัดบวรนิเวศวิหาร กับสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ชื่น พักกับท่านได้พอสมควรแล้ว ก็ขึ้นรถไฟเดินทางไปทางภาคใต้ ลงรถไฟที่อำเภอสวี จังหวัดชุมพร แล้วเดินต่อไปด้วยเท้า ค่ำที่ไหนพักที่นั่นตามเคย เพราะแต่ก่อนยังเป็นป่าเป็นดง ไม่มีบ้านผู้คนกระจัดกระจายมากมายเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ บางทีก็เข้าไปพักตามสวนตามไร่ชาวบ้าน อาศัยบิณฑบาตฉันไปวันๆ เหมือนแมลงผึ้งลิ้มเกสรดอกไม้แล้วก็บินไป ไม่อาลัยเสียดายฉะนั้น การที่เราไปอยู่ตามป่าตามเขา หรือท้องถ้ำเงื้อมผา อันมีสัตว์ร้ายต่างๆ เราต้องเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิดพินิจพิจารณา ใคร่ครวญให้รอบคอบ ถึงแม้เราจะเรียนธรรมจากภายในตัวของเราแล้ว เราก็ต้องเรียนธรรมจากภายนอก เพื่อเป็นการฝึกสติปัญญาของเรา เมื่อเราเดินทางมาอยู่ที่บริเวณป่าอำเภอสวีได้ระยะหนึ่ง จึงได้เดินเที่ยวภาวนาไปเรื่อย ไปพักที่ป่าแห่งหนึ่ง อยู่ที่นั่นได้ไม่นานนัก มีชาวบ้านมาบอกว่า มีถ้ำสวยงาม ป่าก็ดี สัตว์ป่าก็ยังมีอยู่เยอะ เป็นวัดเก่าร้าง ไม่มีใครอยู่ นิมนต์ท่านพระอาจารย์ไปอยู่บูรณะหน่อย เห็นว่าเป็นถ้ำ เราก็เดินทางไปตามคำนิมนต์ เมื่อเรามาถึงถ้ำแห่งนี้ และได้พักอยู่ ถ้ำแห่งนี้นับว่าสัปปายะดีมาก ถ้ำไม่ใหญ่โตอะไรนัก พออาศัยได้ แต่ว่าข้างในยังแคบไปหน่อย ต่อมาถ้ำแห่งนี้ชื่อว่าถ้ำขวัญเมือง เป็นภูเขาหินเล็กๆ มีต้นไม้ใหญ่ๆ มีเครือไม้เถาวัลย์พรุงพรัง มองแทบไม่รู้ว่าเป็นถ้ำ ไม่มีใครกล้าเข้าไป ชาวบ้านกลัวเพราะมันเปลี่ยวมาก มีศาลเจ้าพ่อ มีเศษของเก่าของโบราณเรี่ยราดอยู่ตามพื้น บางแห่งมีร่องรอยคนมาขุดหาสมบัติ เวลานั้นก็จวนใกล้จะเข้าพรรษาแล้วจึงคิดว่า อย่างไรเสียปีนี้ เราคงต้องจำพรรษาที่นี่ จึงจัดแจงที่พักที่อยู่บนถ้ำ ภาวนาสบายปลอดโปร่งดี เมื่ออยู่มา ก็มีญาติโยมมารู้จักมากขึ้น โยมอุปถากที่มาอยู่ช่วยเหลืออะไรทุกอย่าง เมื่อยามขาดแคลนคือกำนันหุน กำนันหุนชื่อแจคือนายอัมพรบุญญากาศและครูเฮียง ทั้งสองคนนี้เป็นผู้มีศรัทธามาก บ้านเขาอยู่ในตัวอำเภอสวี เราอยู่จำพรรษาที่ถ้ำแห่งนี้ ได้ตกแต่งถ้ำใหม่ สถานที่ไม่เสมอปรับแต่งให้เสมอ แต่งท้องถ้ำให้อยู่ได้ ได้เอาไฟเผาแล้วทุบบางส่วนให้ดูดีขึ้น ทำลายศาลเจ้าพ่อทิ้ง เราเข้าไปอยู่เป็นเจ้าพ่อแทน ชาวบ้านกลัวกันใหญ่ กลัวว่าเราจะเป็นอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อไม่เห็นว่าเราเป็นอะไร กำนันหุน เห็นเราขยันขันแข็ง ชอบอกชอบใจ กำนัน พร้อมด้วยชาวบ้าน จึงมานิมนต์ให้เราอยู่เป็นเจ้าอาวาสสร้างวัดให้ถาวร เขาบอกสัญญาว่าจะหาเงินมาช่วยสร้างวัด ขอให้พระคุณเจ้าอยู่ที่นี่ เราเห็นท่าไม่ดี กลัวจะเป็นภาระผูกพัน พอออกพรรษาแล้วจึงเผ่นหนี ธุดงค์ต่อไปยังจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าไปพักอยู่ที่วัดมเหยง พักอยู่ที่นี่ชั่วระยะกาลไม่นานนัก จึงเดินทางต่อไปยังจังหวัดสงขลา เมื่อเราเข้ามาที่จังหวัดสงขลา เข้าไปพักบ้านคุณโยมโสภิตเป็นคนรู้จักกัน เป็นลูกศิษย์ของท่านพ่อลี เดินทางต่อไปยังอำเภอนาหม่อม บ้านนาหม่อม เข้าไปภาวนาแถววัดควนจงภูเขาล้อม ท่านพ่อลีท่านมาวางรากฐานเอาไว้ดีแล้ว อยู่ที่นี่สะดวกสบายดี สถานที่พักเป็นป่าช้าบ้านควนจง ควรหมายถึงเนินเขาเล็กๆไม่ถึงกับว่าเป็นภูเขา ชาวบ้านแถบนี้เขาเคารพรักท่านพ่อหลีมาก ในขณะที่พักอยู่วัดควนจงนี้ มีโยมทิมทองประดับเพชร เป็นผู้อุปถากดูแลตอนนั้นแกอายุ25ปี ถ้าปัจจุบันนี้คงจะ80ปี เมื่อเขารู้ว่าเราเป็นลูกศิษย์ท่านพ่อลี เขาจะยินดีต้อนรับมากมักจะถามเสมอว่าครูบาเจี๊ยะ ขาดเหลืออะไร ด้วยปัจจัยสมควรแก่สมณบริโภคให้บอกนะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปพักที่ใกล้ๆกับควนกลม เป็นที่ที่ท่านพ่อลีมาสร้างไว้อีกแห่งหนึ่ง ท่านอาจารย์พรหม คนละองค์กับท่านพระอาจารย์พรหมจิรปุญโญ ท่านอาจารย์เมา ท่านอยู่ที่นั่น เราก็เข้าไปพักกับท่าน วัดมีคลองน้ำใหญ่ไหลผ่านไปรวมกับคลองอู่ตะเภาที่หาดใหญ่ อยู่กลางทุ่งนา อุดมสมบูรณ์มาก อีกด้านมีต้นไทรใหญ่ๆมีทางเดินเท้าเข้าไป อยู่ภาวนากับท่านได้ระยะหนึ่ง เราก็เดินธุดงค์ต่อไปยังวัดควนมิตรอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา วัดควนมิตรเป็นสถานที่ที่ท่านพ่อลีเคยมาอยู่จำพรรษา2 พรรษาชาวบ้านแถวนี้รู้จักท่านหมด เราได้มาเจอท่านถวิลจินธรรมโม ซึ่งเป็นสหธรรมิกคนบ้านเดียวกัน นิสัยใจคอก็ใกล้เคียงกัน นิสัยท่านตรงไปตรงมาเหมือนกันกับเรา ในระหว่างที่พักอยู่ที่วัดควนมิตรนี้ได้เดินธุดงค์ไปภาวนาที่ควนไม้ไผ่ ท่านถวิลขอติดตามไปด้วยห่างจากควนมิตรประมาณ8 กิโลเมตรอยู่ภาวนาที่ควนไม้ไผ่ได้ระยะหนึ่ง ก็เดินทางกลับมาที่วัดควนมิตรอีกครั้ง เรามาอยู่ที่วัดควนมิตรนี้ได้คุ้นเคยกับท่านพระครูรัตนโสพลแก้ว เราพักอยู่ที่เนินเขาควนมิตรเป็นเวลาแรมเดือน จึงอยากไปวิเวกตามประสาคนไม่อยู่เป็นสุข คืออยู่ที่ไหนๆนานๆมันเบื่อ ไปภาวนาอยู่ตามป่าตามเขาน่าจะดีกว่าเพราะบางทีคนแถวภาคใต้เขาไม่ค่อยชอบพระกรรมฐาน เพราะเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเขาไม่มีอำนาจ เราไปอยู่แล้วไม่ค่อยจะเป็นสุขไปอยู่กับครูอาจารย์ ก็ต้องครูบาอาจารย์ที่ให้ทัศนะเราได้ ไปอยู่กับอาจารย์ที่ให้ทัศนะไม่ได้ก็ไม่อยากอยู่ไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุด ไอ้พระบางองค์มันถือดีมันนึกว่ามีความรู้นักธรรมเอกนักธรรมโทไอ้สมบัติขี้หมาอะไร ว่าตรงๆตำราเรียนมามันใช้ไม่ได้หรอก การเรียนกิริยาของใจไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกเอาภาวนาพุทโธตัวเดียวพอแล้วว่าในจิตใจอยู่อย่างนั้น ให้มันสวย ใจมันจะดื้อเราไปยังไงล่ะ เราเคยเอาชนะมันมาแล้วถึงมาคุย เมื่อคิดอย่างนั้นจึงเตรียมจัดบาตรสะพายกรด เข้าไปบอกท่านพระครูว่าจะไปเที่ยวภาวนาแถวแถวบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ ทราบข่าวว่า ท่านอาจารย์เมาท่านมาอยู่ที่นั่น จะมาสร้างวัดใหม่ที่ห้วยยางบ้านพรุนั้น เมื่อบอกลาท่านเสร็จก็เดินทางลัดมาพักตามป่ายางเรื่อยๆเข้ามาถึงบ้านพรุ ก็เข้าพักภาวนาที่ห้วยยางกับท่านอาจารย์เมา ในระยะนั้นตรงกับเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 เมื่อเราเข้ามาพักอยู่ที่วัดห้วยยางบ้านพรุได้ไม่นานนักคืนวันพฤหัสบดี แรม5 ค่ำเดือน 12นิมิตเห็นท่านพระอาจารย์มั่นนอนตาย เปลือยกายอยู่ ในนิมิตนั้น ท่านงดงามชัดเจนมากเหมือนกับว่าท่านอยากจะมาแสดงอะไรบางอย่างให้เรารู้ ประหนึ่งจะเป็นเครื่องแสดงว่าท่านจะลาโลกลาสงสารเข้าสู่แดนวิมุตติแดนอนุปาทิเสสนิพพาน คือการดับกิเลสไม่มีเบญจขันธ์เหลือ เข้าสู่ทางสายเอกคือวิสุทธิธรรมล้วนๆ ท่านพระอาจารย์มั่น เราเคารพรักท่านเป็นที่สุดชีวิตจิตใจนี้มอบให้ได้เลยไม่เสียดายถ้าท่านต้องการ เพราะท่านเป็นเจ้าบุญเจ้าคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมจริงๆ การที่พระสาวกมีพระอานนท์เป็นต้นกล้าพลีชีพแทนพระพุทธเจ้า ในขณะที่ช้างนาราคีรีกระโจนตกมันเข้ามาเพื่อจะทำลายพระพุทธองค์พระอานนท์เอาชีวิตของท่านเข้าขวางกั้นไว้ ก็เพราะความถึงใจด้วยสายใยแห่งธรรมอย่างนี้เอง เราเคารพในท่านพระอาจารย์มั่น ก็ถึงใจอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าเรื่องของท่านใครอย่ามาแตะมาว่าเราไม่ยอม ตอนอยู่กับท่าน หน้าที่อะไรก็ตาม ต้องทำให้ดีทั้งหมด ให้สะอาดเรียบร้อย และทำให้ดีให้ได้ถ้าไม่ดีทำมันจนดีจนพอใจ ถึงจะยอมหยุด เมื่อเกิดนิมิตในตอนกลางคืนเราภาวนาก็ประวัติภายในใจเสมอๆเหมือนจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกี่ยวกับองค์ท่าน ในตอนเช้าวันนั้นเองได้ออกจาริกเที่ยวบิณฑบาตได้ถามลุงกายทันทีว่า ลุงกาย มีข่าวหลวงปู่มั่นบ้างไหม ลุงกายบอกว่าไม่มีครูบา เราก็เอ๊ะ อยู่ในภายในลึกๆกลับจากบิณฑบาตนั่งฉันอยู่สักประเดี๋ยว ท่านพระครูรัตนโสพล เจ้าคณะอำเภอ ให้โยมเดินทางมาบอกว่า ข่าววิทยุออกบอกว่าหลวงปู่มั่นมรณภาพแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้ พอว่าท่านพระอาจารย์มั่นมรณภาพเท่านั้นแหละ เราลุกขึ้นจากอาสนะที่ฉันข้าวทันทีเดินดิ่งหลบไปทางด้านหลัง ปลงธรรมสังเวชสุดที่จะอธิบายได้จิตก็หวนรำลึกคำพูดของท่านว่าอายุ80ปีท่านจะตาย ดับแล้ว ท่านผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พ่อแม่ แห่งวงพระกรรมฐาน นับจากกึ่งพุทธกาลนี้ต่อไป ท่านผู้ทรงคุณ เช่นท่านพระอาจารย์มั่นนี้ จะไม่มีประดับโลกอีกแล้ว ท่านผู้มีบุญอย่างท่านพระอาจารย์มั่นนี้เป็นบุตรของใครเป็นเพื่อนของใคร เป็นพี่เป็นน้องของใครเป็นศิษย์ของใครเป็นอาจารย์ของใครเกิดในประเทศใด หรือจะอยู่ที่แห่งหนตำบลใด สถานที่แห่งนั้นหรือบุคคลนั้นที่เกี่ยวข้องต้องเย็นใจสบายใจสุขใจและเพลินใจ เมื่อเราทราบข่าวดังนั้น เราก็รีบขึ้นรถไฟกลับทันที ระหว่างที่เดินทางกลับมานั้นตั้งใจไว้ว่า เราจะต้องเข้าไปหาท่านพ่อลีที่วัดป่าคลองกุ้งก่อนเผื่อว่าท่านจะสั่งให้ทำอะไรเป็นพิเศษ เราไปถึงก็ค่ำแล้ว ทราบว่าท่านพ่อลีนั่งรออยู่ ยังไม่ยอมลงปาติโมกข์ทั้งที่เรา ก็ไม่ได้กราบเรียนล่วงหน้าว่าเราจะมาหาท่าน หลังจากนั้นท่านพ่อลีก็สั่งให้เรา ท่านเฟื่องโชติโก และท่านเจือสุภโร เดินทางไปร่วมงานศพท่านพระอาจารย์มั่นก่อนแล้วท่านจะเดินทางตามไปทีหลัง เมื่อไปถึงงานศพท่านพระอาจารย์มั่นเข้าไปกราบคารวะศพท่านทันทีตระลึกถึงบุญคุณที่ท่านอบรมสั่งสอนเรามาสุดที่จะอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ กรรมอันใดที่กล้าวล่วงเกินขอครูบาอาจารย์จงโปรดอโหสิกรรม แสงตะเกียงเจ้าพายุสว่างไสวทั่วบริเวณ ได้ยินเสียงผู้คนที่พลุกพล่านอยู่ด้านนอกอย่างโกลาหล ต่างมุ่งหวังเพื่อเข้ามากราบคารวะศพท่านพระอาจารย์มั่น จักคือธรรมอันประเสริฐ ที่ท่านพระอาจารย์มั่นได้หมุนเพื่อสานุศิษย์บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งขันธ์ที่กำลังจะมอดไหม้ ยนต์คือสรีระอันมีจักรสี่คือยืนเดินนั่งนอน มีทวารเก้าคือตาสองหูสองจมูกสองปากหนึ่ง ทวารหนักหนึ่ง ทวารเบาหนึ่ง หยุดการแล่นแล้ว เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน อันเป็นแดนเกษม ปุญญาภิสังขารที่เหลือไว้นี้เป็นเพียงมรณาสังขานุสติ เป็นที่ระลึกกราบไหว้บูชา พระศาสดาและพระสาวกอรหันต์ทั้งหลายก็ล่วงไปแล้ว ล่วงไปสู่แดนอมตะธรรม ไม่ต่ำไม่สูง ไม่ใกล้ไม่ไกล หากดวงใจที่บริสุทธิ์ครอง พระบรมศาสดาตรัสไว้แล้วว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราเตือนท่านทั้งหลายไว้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ภิกษุทั้งหลาย ธรรมวินัยใดที่เราแสดงและบัญญัติไว้แล้ว ธรรมและวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของเธอเมื่อเราล่วงไป ท่านพระอาจารย์มั่น ท่านเป็นพุทธสาวก ไม่กลับมาหลงโลกที่เคยเกิดตายอีกต่อไป ไตรโลกธาตุทั้งหมดนี้ ประมวลลงในไตรลักษณ์ที่หมุนไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตา ใครมีปัญญาเรียนถึงอย่างที่ท่านสอน ก็ไม่ต้องกลับมานอนทอดถอนใจ เดินตามหลังท่านไปสู่พระนิพพาน ในระหว่างที่ช่วยงานศพท่านพระอาจารย์มั่นอยู่นั้น มีพระเณรหลั่งไหลมาจากทิศานุทิศ ประชาชนญาติโยมคารวะศพท่านมิได้ขาด ทุกๆคนที่เข้ามาล้วนห่อข้าวมากินกันเอง คาราวานเกวียนจอดเต็มรอบๆบริเวณวัดป่าสุทธาวาส หามุ้ง หาเสื่อมานอน จุดตะเกียงจุดไฟกันเอง หุงหาอาหารกินกันเอง และตอนเช้าๆเตรียมหาอาหารใส่บาตรพระ เป็นนิมิตแห่งชัยชนะด้วยปุญญานุภาพอย่างแท้จริง ทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ทุกคนล้วนแต่มีน้ำตาอาลัยความดีของท่านพระอาจารย์มั่น เป็นน้ำตาสดุดีสังฆปฏิบัติ เราเป็นพระหนุ่มน้อยอยู่ ก็ได้รับคำสั่งจากท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ให้ไปดูแลเรื่องน้ำ เพราะน้ำขาดแคลนมาก ใช้ญาติโยมและเณรเอาอีเตอร์ขุดจนมือแตก น้ำก็ไม่ออก เราคิดว่ารอช้าจะไม่ทันการ จึงจำเป็นต้องขุดบ่อเอง ในที่สุดน้ำก็ออกจนได้ ใช้ตลอดงานเป็นเวลา3 เดือน ยังมีอีกหน้าที่หนึ่ง ที่ท่านพระอาจารย์ฟั่นมอบหมายให้ไปทำก็คือ จัดทำปรำพิธี ดูแลเสนาสนะ และคอยไล่ต้อนพระเณรที่แอบไปดูหนังที่เขานำมาฉายอยู่น่านนอกวัด เวลาเข้าถ่ายภาพเป็นที่ระลึกในงานศพเราจึงไม่ได้ถ่าย เพราะมัวแต่ทำงานยุ่งอยู่ ไม่มีเวลาหยุดหย่อน เรื่องแปลกในงานศพท่านพระอาจารย์มั่นคือ ไม่มีการขโมยของกันและกัน ไม่มีการตีการทะเลาะหรือฆ่ากัน ทั้งๆที่มีคนอยู่เป็นจำนวนมาก ผู้คนก็ไม่ส่งเสียงดังเอะอะโวยวายเลย ในบริเวณงานไม่มีคนดื่มสุราเมรัยมากวนใจในงาน พระเณรโดยส่วนมากบอกง่าย น่าเคารพเลื่อมใส งานนี้นอกจากมนุษย์แล้วทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนเทพบันดาล เพราะอาหารการกินของใช้สอยกองเท่าภูเขาเหล่ากา ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นที่ไหนมากมายเท่านี้มาก่อน นี้คือบุญญฤทธิ์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริดัตโตอย่างแท้จริง